ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะวิธีการปรับตัวหน่วงเวลาเปิดปิดน้ำของตัวชุดทางน้ำออกนะเพื่ออะไรเพื่อให้มันปิดช้า เพื่อให้มันปิดช้านะฮะเพื่อให้มันปิดช้าและให้น้ำจากที่การที่มันปิดช้าเนี่ยลงมาชำระล้างในโถมากขึ้นกรณีที่ค่าโรงงานที่เขาตั้งมาเนี่ยตั้งเป็นแบบประหยัดน้ำนะ จากเดิมค่าโรงงานเขาเซตมาไว้ประมาณ สามวินะพอสามวิลูกกบก็จะตัด พอตัดเร็วเสร็จเนี่ยปัญหาที่เราเจอจากการใช้งานคือบางคนบางท่านนะกากปฏิกูลเยอะปฏิกูลเป็นก้อนแข็งนู่นนี่นั่นค่าโรงงานที่เขาตั้งมามันอาจจะทำให้ฟลัชไม่เกลี้ยงนะซึ่งหลายๆคลิปเราเคยลงไปเกี่ยวกับการปรับเพิ่มละคราวนี้จะมาบอกวิธีการ ปรับตัวหน่วงเวลาให้สังเกตนะฮะก่อนที่เราทำการปรับเดี๋ยวมาดูค่าโรงงานกดแล้วปล่อย นะฮะ ไม่เกินสามวิมันก็จะตัดนะซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย น้ำมาล้างในโถน้อยคราวนี้ผมจะพามาดูวิธีการปรับตัวหน่วงวิธีการปรับนะฮะให้ไปปรับที่ตัวชุด outlet หรือว่าชุดทางน้ำออกนะฮะอันนี้เขาเรียกว่า outlet หรือชุดทางน้ำออกส่วนตัวนี้ชุดทางน้ำเข้าสองอย่างนี้มีความสำคัญกับอะไรชักโครกชุดทางน้ำเข้าทำหน้าที่ในการเอาน้ำจากเมนประปาเข้ามาไว้ในแท้งนะส่วนชุดทางน้ำออกทำหน้าที่ในการเอาน้ำในแท้งมาล้างโถนะคราวนี้วิธีการปรับให้เราถอดตัวนี้ออกมาก่อน หมุนนะบางทีมันเนี่ยมันมันจะดึงไม่ออกเราจะต้องทำการหมุนหาให้มันปลดสลักล็อกก่อน ปลดเนี่ยปลดแล้วหมุนหมุนแล้วมันจะแก๊กแล้วมันก็จะเข้าล็อกมัน ดึงออกมาลักษณะแบบนี้นะฮะพอดึงออกมาเสร็จเนี่ยสิ่งที่เราเราต้องปิดน้ำไว้ก่อน พอเราดึงออกมาเสร็จเนี่ยเนี่ยยางตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวในการทำให้น้ำอ่ะมันไม่ไหลลงมาในโถนะคราวนี้ให้สังเกตตัวกระบอกจะมีอยู่สองฝั่งก็คือเต็มดวงกับครึ่งดวงเต็มดวงคือใช้น้ำ full flush ครึ่งดวงคือใช้น้ำ half flush หรือว่าน้ำมากน้ำน้อยนะคราวนี้วิธีการปรับ อันเนี้ยจะเป็นตัวทุ่นเป็นตัวทุ่นในการหน่วงให้ลูกกบปิดช้าปิดเร็วจะสังเกตเห็นนะครับว่าค่าโรงงานที่เขาตั้งมาเนี่ยเขาจะตั้งไว้กลางๆสมมุติถ้าเราอยากให้มันปิด ช้าลงเพื่อให้น้ำมาล้างโถมากขึ้นให้เรากดตัวนี้เนี่ยเห็นไหมปุ่มเนี้ย กดแล้วก็ดัน ลงให้มันสุดลักษณะแบบนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมกดดันลงให้มันสุดซึ่งจากค่าโรงงานสามวิพอเรากดตัวนี้ลงไปเนี่ยอาจจะเป็นห้าวิถึงหกวินะก็จะทำให้น้ำมาฝัดเกลี้ยงมากขึ้นอันเนี้ยฝั่งยาวๆแบบนี้จะเป็นของฝั่ง น้ำมากส่วนน้ำน้อยก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหมค่าโรงงานเขาจะปล่อยไว้รูหนึ่งถ้าเราอยากให้มันปิดช้าเราก็ กดมันลงลักษณะแบบนี้เห็นไหมก็จะ ได้การ ปรับเวลาลูกกบให้มันปิดช้าลงน้ำมาล้างโถมากขึ้นคราวนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการ ความแตกต่างนะวิธีการเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมีสลักเดือยตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเดือยเห็นไหมเดือย ใส่เดือยให้ตรงล็อกนะฮะมันจะมีเดือย มีล็อกมีบากมันอยู่ประมาณนี้เห็นไหม วิธีการเราก็ใส่เข้าไป ใส่ไปนี้ก็หมุนหมุนให้มันตรงตำแหน่ง เนี่ยถ้าหมุนได้ตำแหน่งเข้าล็อกมันก็จะได้ประมาณนี้คราวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราปรับแล้วเนี่ยปริมาณน้ำจะแตกต่างจากก่อนที่เราจะปรับไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ขั้นตอนแรกเปิดวาล์วน้ำ โอเคหลังจากที่เราปรับตัวหน่วงเวลาแล้วมาดูความแตกต่างเมื่อกี้มันประมาณตีไว้ประมาณ สองถึงสาม วิเอาดีแล้วกดแล้วปล่อย มาดูนะฮะ นี่เห็นไหมฮะปริมาณน้ำเนี่ยเห็นไหมมันก็จะโครกมากขึ้นปริมาณน้ำที่มาล้างในโถเนี่ยเยอะขึ้นการฝัดมันก็จะให้การฝัดชำระล้างเนี่ยเกลี้ยงมากขึ้นนะสำหรับท่านใดที่เจอปัญหาชักโครกฝัดไม่เกลี้ยงนะก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะนอกเหนือจากการปรับเพิ่มระดับน้ำแล้วนะเรายังสามารถที่จะปรับตัวหน่วงเวลาเปิดปิด ในแทงหม้อน้ำได้นะก็ท่านใดเจอปัญหาก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้สามารถทำได้เองง่ายๆนะครับโอเคสวยงามครับ